เย้เย้เย้สวัสดีค่ะ JOE fit&fun ออกกำลังกายต้องแข็งแรงแล้วก็สนุก ว้าวทุกคนดู นี่เลย ใกล้แล้วใกล้แล้ว Fighting นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆ ออกกำลังกายบนที่นอนของป้าโจนะคะท่าเดียวแก้ปัญหาปวดหลังได้วันนี้ กระดูกสันหลังเรามีกล้ามเนื้อเล็กๆติดกระดูกนะ นี่เลยเห็นกระดูกสันหลังไหมแล้วก็มี 2 คนนี้อยู่ข้างๆกระดูกเรานะคะ ใครที่มีปัญหาปวดหลังหลังล่างนะคะทำเท่าที่ทำได้ก่อนนะ แล้วก็นี่เลยค่ะ บนที่นอนเรานุ่มๆนะคะ เราทำทุกวันแข็งแรงขึ้นแน่นอน แก้ปัญหาปวดหลังได้ด้วยนะคะ ค่อยๆทำนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะทำเท่าที่เราทำได้ก่อน นี่เลยนะคะ นอนตัวตรงนะคะ คว่ำตัวลงไป มือประสานกันวางหน้าผาก ค่อยๆนะคะ ขาเหยียดตรงเกร็งก้น ยกขาขึ้น วอร์มข้อเท้าก่อนนะ flex เท้า point เท้า flex point ตอนนี้ก้น hamstring หลังขา แล้วก็ low back เราก็ทำงานด้วยนะอ่ะพร้อมแล้วมาขยับกันเลยค่ะ โฟกัสที่หลังด้านหลังทั้งหมดเลยนะคะ เวลาฝึกนะคะ ให้เราส่งใจไปที่กล้ามเนื้อที่เราต้องการฝึก อย่างวันนี้เราต้องการจะฝึกหลังนี่ ยกขึ้นไปนะคะ หายใจเข้าเต็มตัวออกแรงหายใจออก ใช่ ปลายเท้าชิดกันนะคะ เพื่อการ control ขาที่ดีนะ ค่อยๆยกขึ้นไป เกร็งก้นหลัง เราจะรู้สึก 3 ที่ hamstring หลังขานะคะ ก้น hip แล้วก็ lower back ค่ะหลังล่าง ข้างบนเราอ่ะวางสบายๆ ก้มหน้านะคะ ให้กระดูกต้นคอเราตรงๆเลยนะคะ ขาเราพยายามเหยียดตรงไว้นะคะทุกคนนะทำแบบนี้เลย ออกแรงให้หายใจออกนะคะ ทุกครั้งเลยไม่ว่าเราจะเล่นอะไรออกแรงให้เราหายใจออกนะทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ รู้สึกไหม ถ้าเรารู้สึกที่หลังล่างนะคะ แปลว่าเราทำถูกต้องแล้ว แล้วก็ทำบนที่นอนเนี่ยปลอดภัยมากๆเลยนะคะนี่เลย ค่อยๆทำไป เข้าเป่านี่เลย วอร์มโอ้โห โดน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 นะคะแบบนี้เลย สุดยอดนะคะ แล้วเราก็ stretching ยืด เมื่อกี้เราเล่นหลังใช่ไหมขมแมวพุงโก่งหลังออกไป ส่งใจไปเลยที่หลังล่างเราเมื่อกี้เลย ยืดมันออกไปนะฮะ นี่เลย แล้วก็พร้อมที่จะฝึกต่อ คราวนี้เราก็จะมาล็อกล่างเล่นบนนะคะ ก็นี่เลยล็อก ถ้ามีขอบเตียงให้เราล็อกก็ล็อกได้เลยนะ ถ้าไม่มีก็วางสบายๆค่ะ แล้วก็ขึ้นเท่าที่เราทำได้ มือแตะศีรษะไม่ประสานนะคะ แตะแล้วก็เกร็งหลัง อันนี้เป็นจากด้านบนแต่หลังล่างก็ทำงานนะเห็นไหม ค่อยๆ ต้นคอตรงนะคะ ก้มหน้ามองลงไปที่พื้น แล้วก็นี่เลย ชึบ ขึ้นมา ใช่แล้ว คือได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเลยค่ะ เป็นกำลังใจให้นะ ทำทุกวันต้องเก่งขึ้นแน่นอนฮะ นี่เลย ชึบ คนที่มีปัญหาปวดหลังนะคะ เล่นท่านี้เลยค่ะ ทุกวัน เล่นปั๊บยืดปั๊บ เล่นปั๊บยืดปั๊บ เราต้องแข็งแรงขึ้นนะคะ แล้วก็จะลดอาการปวดได้ด้วย นี่เลยนะ เห็นไหมกระดูกสันหลังตรง มองตรงลงไปข้างล่าง หายใจเข้าออกแรงหายใจออกนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วปุ๊บทำยังไง ยืดสิฮะทุกคน ดันตัวขึ้นมา ขมแมวพุงโก่งหลังออกไป ให้โดนอ่ะ เมื่อกี้มันแบบรู้สึกตรงไหนอ่ะ เราก็ส่งใจไปตรงนั้นเลย ถ้าเราขมแมวพุงแล้วก็โก่งหลังออกไปนะ มันจะแบบ ฟีลแบบว่าสุดยอดอ่ะ นั่นเลย <laughs> โดนฮะ ก็เราทำไปแล้วก็ยืดไป ทำไปยืดไปนะคะ คือทำได้จำนวนครั้งหรือจำนวนเซตเนี่ย เท่าที่เราทำได้เลยนะคะ เราจะเริ่มต้นที่ 10 ครั้งก่อน 10 20 30 40 ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะ mix รวมกันนะคะ ทั้งบนทั้งล่างเลยนะ เตรียมตัวพวกเรา หายใจเข้าเตรียมตัวจ้า ออกแรงหายใจออกนะ up and up down and up ส่งใจไปนะคะ ขาเหยียดตรงชิดกัน มือแตะศีรษะไม่ประสาน ไม่แบบไม่ล็อกต้นคอ ก้มหน้ามองลงไปที่พื้น แล้วก็ส่งใจไปที่ lower back ทั้งหมด นี่ ขาเราเหยียดตรงนะ ไม่งอนะ สุดยอดอะท่าเนี้ยโก่งเลย ยืดเลย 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 นี่ค่ะ แล้วเราก็ยืดนะ ทำง่ายๆ สบายๆ บนที่นอนเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้ body weight เราด้วย ใช้น้ำหนักเราเล่นนะ ถ้าเราสามารถใช้น้ำหนักเราฝึก ให้ร่างกายเราแข็งแรงได้นะคะ ก็โอเคแล้ว การให้รางวัลที่ดีที่สุดนะคะ ก็คือการออกกำลังกายนั่นเองนะคะ ตุนไว้เยอะๆทุกคน เราจะได้กระดูกเดินเองไม่ได้นะ พี่โจพูดแบบบ่อยมากเลยนะคะขมแมวพุงโกงหลังออกไป โหท่านี้ก็ฟิลมากๆ คือแบบยืดอะโกงออกไปเบ่งอะเบ่งเบ่งเดี๋ยวฮัก ยืด stretch ออกไปนะคะ สุดยอดเพียน Good job well done perfect นี่เลย อยากบอกเลยนะ ใครที่ปวดหลังทำท่านี้นะ ท่าเดียวแก้ปัญหาปวดหลังได้เลยฮะทุกคน เห็นไหม แค่วันละท่าวันละท่ารวมๆแล้วก็เป็นหนึ่งตัวเรา <laughs> โอเคค่ะ อันนี้มีแถม เล่นกับป้าโจนี่โค้ชโจนี่ไม่มีแถมไม่ได้ฮะ แถมวันละนิดจิตแจ่มใส ก็อันนี้จะได้ก้น low back นะคะ ได้ก้นด้วยนะคะ แล้วก็ hamstring จ้ะ งอเข่าแล้วก็ kick up ขึ้นไปนะคะ แบบนี้เลย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบประมาณว่าเราแบบเพิ่มอ่ะ แบบเพิ่มหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เมื่อกี้โดนหลังไปแล้วนะ โดนก้นโดนหลังขาไปแล้วนะ คราวนี้แบบเน้นหน่อยเน้นหน่อย นี่ จะได้แบบว่าก้นกลมๆใส่บิกินี่สวยๆ โอ้ยป้าโจเริ่มลงแล้วนะทุกคน ก็นี่เลยแล้วเราก็ stretching ค่ะ อันนี้เป็นท่า stretching hip ก้นแล้วก็ lower back ด้วยไอ้เกงในโผล่น่าเกลียด <laughs> โอเคนะคะ การยืดกล้ามเนื้อนะคะ หลังจากเล่นทันทีสำคัญมากๆเลยนะคะ ยืดตรงไหนส่งใจไปตรงนั้นค่ะทุกคน เหมือนกับการฝึกเลย ฝึกตรงไหน ฝึกกล้ามเนื้อมัดไหน ส่งใจไปตรงนั้นจ้ะ อันนี้จะได้ก้นกับ low back นะคะ นี่เลย แทงเข่าไปตรงกลาง แล้วก็นอนทับไปเลยค่ะ คว่ำสะโพกไม่หงายสะโพกนะคะ ขาด้านหลังเหยียดตรง แบบนี้เลยนะ ดีมากๆ โอ้โห สุดยอดอ่ะ เห็นไหมท่าเดียว ท่าเดียว มันยังไม่จบ ยังไม่จบ ทดสอบ ทดสอบ คนเคยทำได้ ขอหนิมอ่ะ แล้วก็ล็อก แล้วก็เขาจะทำได้ไหมครับท่านผู้ชม โอเค ได้อยู่นะโปรดอ่านคำเตือนก่อนทำนะคะทุกคน <laughs> ใครที่อยากเล่นกับพี่โจติดต่อเข้ามาได้เลยนะ อยากสวยอยากผอมอยากหุ่นดี กินแล้วไม่ลงทำยังไง เล่นแล้วก็ไม่ลงทำยังไงนะคะ ให้คำปรึกษาฟรีจ้านะคะ สู้ๆ แข็งแรงแข็งแรงสวยๆ สุขภาพดีกันทุกคนจ้า บ๊ายบาย thank you.